สวัสดีครับ วันนี้ Gadget and Play จะมาทำการแกะกล่องนะครับ เป็นตัวโคล่า เหมือนเป็นฟิลเตอร์ใช้กับกล้องถ่ายรูปนะครับ มองไม่เห็นอันนี้ข้างๆจะเขียนไว้ว่า Design and Made in Thailand นะครับ ดีครับ ของไทยแบบนี้เราเราชอบ เราแกะดูเลยดีกว่านะครับแพ็กเกจเป็นกล่องธรรมดานะครับ ข้างใน ข้างในห่อไม้ชั้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สังเกตจะเป็นตัวสินค้าจะเป็นคล้ายๆฟิลเตอร์สีๆนะครับ ไว้ใช้กับกล้องถ่ายรูป มาเป็นแผ่นๆเลย ก็เรามาดูตรงกล่องดีกว่าครับ ตรงกล่องจะมีบอกวิธีใช้อยู่นะครับ แต่ว่าดูแล้วออกจะงงๆนะครับ เพราะว่ารูปไม่ค่อย ไม่ค่อยสื่อสารเท่าไหร่ ใช้จริงเลยดีกว่าครับอ๋อเดี๋ยวจะมีสิ่งสิ่งที่แถมมาด้วยนะครับ เมื่อกี้แกะออกมาแล้วจะมีฟิลเตอร์นะครับ มีอยู่ทั้งหมด แปด สีนะครับ ก็มีแผ่นป้ายห้อย ซึ่งตรงฟิลเตอร์มันจะมีเจาะรูไว้นะครับ แล้วก็มีนี่ครับ เป็นสายคล้องพวงกุญแจนะครับ เอาไว้ร้อยใส่รู นี่ผมจะไม่ร้อยให้ดูดีกว่านะครับ จะไม่เสียเวลา วิธีการใช้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เรามีกล้อง กล้องอะไรก็ได้ครับ จะเป็นกล้อง iPhone หรือกล้องดิจิตอลอะไรทั่วๆไป ซึ่งตัวนี้เนี่ย เราจะใช้มาปิดเลนส์ข้างหน้านะครับ เห็นไหมครับ มหัศจรรย์ใช่ไหมครับ มันสีเปลี่ยนไหม ถ้าอยากร้อนแรงก็นี่เลยครับ สีแดง มหัศจรรย์อีกแล้วครับ แดงหมดเลย แต่ค่อนข้างจะเล็กนะครับ อ๋อ ต้องใช้แบบนี้ครับ ถือไว้ เวลาถ่ายออกมาก็จะเป็นครับ เราก็จะได้รูปที่มีฟิลเตอร์สีแดงติดไปด้วย ก็ดีครับ เล่นกันไว้เล่นกับเพื่อนสนุกสนาน แล้วฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะไว้ปิดตรงตัวแฟลชนี้ด้วยครับ แต่ถ้าเป็น iPhone จะปิดยากนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นกล้องทั่วไปก็คือไว้ปิดแฟลชนะครับ แล้วก็เวลาถ่ายไปแฟลชก็จะออกเป็นแสงสีๆนะครับ ไปส่องหน้าเพื่อนแสบตาเป็นสีแดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายเพื่อนมานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีอยู่ทั้งหมด แปด อันนะครับ แล้วก็มีพวงกุญแจมา อันนี้ร้อยทำเป็นพวงกุญแจได้ครับ เอาไว้พกได้ง่ายๆ ก็ขอจบการรีวิวตัวโคล่านะครับ ลองเข้าไปดูได้มีเว็บอยู่ ของไทยนะครับ ควรสนับสนุนครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ